สวัสดีค่ะเพื่อนๆของช่อง เอ ช่อง เอ ที Family นะคะ วันนี้ยายจะทำกับข้าวค่ะ วันนี้มีปลาซิวนะคะ อันนี้เครื่องค่ะ เครื่องยายก็ตำแล้วค่ะ เครื่อง น้ำเดือดแล้วยายก็ใส่เครื่องก่อนค่ะ อันนี้เครื่องค่ะ อันนี้ปลาซิวนะคะ ยายหมกปลาซิวแต่ใส่น้ำเยอะค่ะ ให้เครื่องเดือดก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่ปลา ใส่แป๊บเดียวก็เอาออกเลย ถ้าอย่างนั้นมัน มันก็เปื่อยมากค่ะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆของยายจ้ะ จ้าช่อง เอ ที ซี Family นะคะ ยายกำลังเริ่มใหม่ค่ะ เพื่อนของยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ วันนี้อร่อยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็มารับประทานกับยายด้วยนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ